ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรัก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สอนพาทุกท่านมาช่วง G Arvee สัญจรค่ะกำลังอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอำเภอเมืองค่ะ อยู่กับพี่รุ่งค่ะ พี่รุ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
อ๋อ
ชื่อ
ชื่อจริงภาวิมลนะคะ
ค่ะ
ชื่อเล่นรุ่งทิพย์ค่ะ
พี่รุ่งทิพย์นะคะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ปีนี้ก็50เศษแล้วค่ะ
50 เศษๆนะคะ พี่รุ่งคะก่อนที่จะเริ่มทาน G Arvee กล่องนี้ค่ะ มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
โอ้ ดูสภาพตัวเองไม่จืดเลยค่ะ
เออ
เป็นคนที่ว่าได้กำไรผิวแต่ว่าด้วยว่าเคยแพ้ยา
อืม
ทำให้ผมก็ขาวแล้วก็ใบหน้าก็เริ่มโทรม
อืม
จากที่ว่าหน้าตาก็ใสก็กลายเป็นฝ้าเป็นกะ
มีฝ้ามีกระ ผมก็งอก
งอกขาวใช่
ทั้งหัวเลย อืม
นะแล้วเป็นคนที่แพ้เป็นภูมิแพ้ที่ไม่สามารถโกกผมได้ ก็เลยไม่ได้มีการโกกผมตั้งแต่แรกที่แพ้ยามา
อืม ระยะเวลาที่แพ้ยามากี่ปีคะ
เป็น แพ้มา10 ปีแล้วค่ะ
10 ปี
เดือนนี้คือเดือนที่10 ปีพอดีค่ะ
ครบ10 ปี
ค่ะแพ้ยา
แล้วว่าหลังจากแพ้ยาเนี่ย เราก็เริ่มมีฝ้าเลย
ใช่ค่ะเพราะว่า
เริ่มมีกระเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่งหน้าก็ไม่ได
แล้วก็ ไม่ได้
้ บำรุงมากก็ไม่ได้ เป็นคนที่แพ้ภูมิตัวเองด้วย
เป็น SLE ด้วย
เป็นคล้ายๆว่ามันมาแพ้ยาภูมิแพ้แล้วก็ทำให้ร่างกายเรา
อืม
เหมือนมันต่อต้านไปเสียทุกอย่าง
เรียกว่าภูมิคุ้มกันมันลดลง
ลดลงใช่ค่ะ
ลดลงเลย
มันก่อน มันเหมือนกับว่าจะก่อนอายุอันสมควรซึ่งจริงๆในช่วงระยะนี้
อื ม
เมื่อเทียบแล้วสภาพที่เราควรจะเป็นมันควรจะได้ดีกว่านี้
อืม
แต่พอเราเป็นตรงนี้มัน10 ปีเนี่ยมันทำให้เราเสื่อมเยอะมาก
เรียกว่าเสื่อมก่อนวัย
ใช่ค่ะ
นะคะเสื่อมก่อนวัย
ค่ะ
แล้วพี่รุ่งได้ทาน G Arvee มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ คุณแนะนำนะคะคุณติ๊กแนะนำคุณติ๊กโยสิตาแนะนำเมื่อตอนเดือนประมาณเดือน
ค่ะ
เมษา
เมษา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ทานมา แค่วันละเม็ดอะค่ะเพราะว่า
แค่วันละเม็ด
<laughs> ค่ะต้องบอกว่าดื้อจากเขาบอกว่าให้ทาน2เม็ดนะคะก่อนนอนเช้าเย็นช่วงแรกก็วันละ2เม็ดดีแต่พอทีหลังก็แค่วันละเม็ดอะค่ะ
ดื้อ อืม ดื้อจัดยาเองจัดอาหารเสริมเองเลย
จัดยาเองใช่ค่ะแต่ว่าแล้วก็คือยังไม่มีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เพราะว่าเรารู้แต่ว่าวิทยาศาสตร์
<laughs> ในช่วงแรก
เขาศึกษามามันดีแน่แต่เรายังไม่ได้ลองเราจะบอกได้ยังไงว่ามันดีจริง
อืม อืม อืม
ไอ้ประเภทที่ว่าดื้อรั้นน่ะ
ดื้อรั้น
<laughs> ดื้อรั้นมันก็ให้เป็นเหตุแต่ทีนี้
ค่ะ อ๋อ
พอว่าเราทานไปแล้ว แต่ผลที่มันได้คือผิวมันก็เริ่มดีขึ้นจริง
อืม
ผมมันก็ดีขึ้นจริง
หมายถึงผมที่หงอก
จากที่ งอกตอนนี้มันเริ่มเป็นสีดำใต้โคนผม
ก็เริ่มเป็นสีดำ อืม
ใต้โคนผมเห็นชัดเจ
อืม
นว่าตัวเองเริ่มเปลี่ยนแปลง
อืม
จากที่ว่านอนนอนมีมดขึ้นมากัดเซลล์ผิวตัวเอง
อืม
<laughs> ก็คือเซลล์ผิวมีการลอกตัว
ค่ะ
ตอนแรกเราฟังคนอื่นแล้วว่าเขาคุยเกิน
เออโอเวอร์หรือเปล่า
ใช่
อืมเป็นไปได้เหรออืม
แต่พ อโดนเข้ากับตัวเองโอ้ไม่ใช่แล้ว
อืม
ขณะที่ว่าเราทานบ้างไม่ทานบ้างแต่คิดว่า10 ปีที่เราพยุงตัวเองกับการแพ้ยาแล้ว
ค่ะ
เราคิดว่าเราแน่แล้วไม่ใช่ค่ะพอมาทาน GOE ตัวนี้เราตอนแรกเหมือนกับว่าเราสลบไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่อยู่ๆพอเราฟื้นขึ้นมามันมีการทรงตัวที่ดีกว่าเดิม
อืม ค่ะ
อย่างที่อัศจรรย์มาก
อืม
อัศจรรย์มาก อัศจรรย์จริงๆก็
อืม ค่ะ
กลับไป ศึกษาที่ตัวเองเป็นศึกษาอาหารศึกษาผลิตภัณฑ์ที่ว่าตัวเองเคยได้ผ่านมาแต่ตัวเองนี่จะไม่เน้นยา
อืม
สารเคมี
อืม
บอกได้เลยว่าไม่เน้นสารเคมีเนื่องจากว่าความกลัวที่เราแพ้ยาณวันที่เราพร้อมที่จะไป
อืม
ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะไปรองรับไม่กล้าที่จะไปทดสอบอะไรมากมาย
เพราะ เราเจอมาแล้ว
เราเจอมาแล้วแล้วก็
เรากลัว
ใครเล่าเราไม่เหมือนกับเราเจอเองแล้วเราอธิบายเนี่ยคนที่เจอเหมือนเราเนี่ยเขาบอกเลยว่าใช่คุณเป็นแบบนั้นจริงๆ
อืม อืม
คุณไม่ได้อุปโลกขึ้นมา
ถ้านับเวลานับตั้งแต่เมษาถึงตอนนี้ธันวาเนี่ยก็เกือบ8 เดือนแล้วที่พี่รุ่งได้รับประทาน
ใช่ค่ะ ได้
G Arvee
ใช่ค่ะขนาดว่าทานบ้างไม่ทานบ้าง
นะคะ ยังเห็นผลลัพธ์ขนาดนี้
<laughs> ยังเห็นผลลัพธ์เลยมีความมั่นใจว่า
ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าก่อนหน้า 3-4 วันเนี่ยเริ่มมีอาการแต่ตอนที่ว่ามีอาการของเก่าเนี่ย ตอนที่เราลองรับไปเราไปฟื้นตัวใหม่อีกครั้งเนี่ย
อืม
มันช่วยมันทำให้เราคิดว่าตัวนี้ที่เราเป็นอยู่ตอนนั้นมันฟื้นขึ้นมาอีกรอบนึงก็เลย
อืม
หันว่ามาตั้งใจแล้วไปเจอกับคนที่กำลังป่วย
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่รู้จักแต่พอเราอธิบายเขาก็มีความต่อต้านเหมือนเราแต่ตอนนี้มันนับมาจากตอนนี้คิดว่า
อืม
เราดูแลตัวเองดีเราก็อยากจะสานต่อเพื่อให้คนที่เรารักเพื่อนๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้สัมผัสสิ่งที่ดีแล้วก็ด้วยว่าเราเนี่ยถ้าเราเป็นอะไรไปลูกเรายังเล็กอยู่ตอนนั้นพอมาตอนนี้มาเจอน้อง
ค่ะ
เขา ลูกเขายังเล็กอยู่
อืม
แต่ดูแล้ว เขาอาการน่าจะเป็นเยอะ
อืม
เลยคิดว่าต้องมาศึกษาและเอาความรู้ตรงนี้ไปบอกเขาให้เขาเชื่อมั่นให้ได้และให้เขาดูแลตัวเองให้ได้ เหมือนกับที่เราเคยผ่านมาแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะก็สรุปง่ายๆตอนนี้พี่รุ่งผม
ดีขึ้นผิวพรรณกลับมาดีเหมือนเดิมจ้ะ
ดีขึ้น ผิวพรรณดีเหมือนเดิม ฝ้าก็จาง
ฝ้า
กระก็จาง
กะก็เบาลง
เบาลง
ค่ะ
การนอนหลับเป็นยังไงบ้างคะ
การนอนหลับ มีบางช่วงที่ยังมีบ้างเพราะว่าก่อนหน้าที่จะทานเนี่ย เราจะนอนไม่ค่อยเลย
อืม
เราเหมือนกับว่าคน มาฝันละเมออยู่ตลอดเวลา
อืมหลับไม่ลึก
หลับไม่ลึกแต่พอตัวเนี้ยแม้กระทั่งว่าเราหลับแค่2
หลับไม่สนิท
ชั่วโมงเนี่ย ร่างกายเราก็ firm
อืม
ร่างกายเรา firm มาก
ก็แปลว่าได้เรื่องนอนหลับด้วย
ได้
ระบบขับถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ระบบขับถ่ายการผายลมดีมาก
อืม
แล้วก็ทำให้ระบบย่อยนี้ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ
นะคะได้ทุกๆระบบเลย
ได้ทุกระบบเพราะว่าตอนที่ว่านับย้อนไปถึงตอนแพ้ยาอาการที่มันเป็นเนี่ยตับไตไส้พุงม้ามปอดน้ำท่วมปอดอะไรก็เป็นหมด
เรียกว่ารวนทุกระบบ
รวนทุกระบบจากไม่เป็นเบาหวานเบาหวานขึ้นมา300กว่า
อืม
ครั้งสุดท้ายที่เช็คแต่พอเจอยา เบาหวานสิ่งที่ได้คือขับรถแล้วมันจะลงไปใหม่กลางทาง
อืม
รับไม่ได้เพราะว่าเราแพ้ยามา
อืม
เราตรงนี้เราเจ็บปวดมามากพอแล้วเลยบอกว่าจะไม่เข้าไปหายาเพราะว่าพอไปหาหมอหมอบอกว่าต้องทานยาเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ค่ะ อืม
อุ้ยพอเราทานครั้งแรกเราก็เป็นพอครั้งที่สองหมอลดยาเราก็เป็นอีก
อืม
ไม่เอาแล้วขอเอาธรรมชาติ10 ปี ฟื้นฟูตัวเองดูแลตัวเองพยุงตัวเอง
อืม
งานหนักทำไม่ได้แต่ต้องรักษาตัวเองเพื่อที่จะดูแลลูกให้โตเป็นสาว
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะคือประสบการณ์จริงๆความรู้สึกจากใจของพี่รุ่งที่หันหลังให้ยาเคมีไม่เอาอีกเลยชั่วชีวิตนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่เอาอีกเลยชั่วชีวิต
ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะสอนอยากให้พี่รุ่งฝาก G Arvee ถึงผู้ชมผู้ฟังทางบ้าน ที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะคือจากที่ว่าเราพอมีภูมิความรู้ถึงว่าไม่ได้จบปริญญาตรีนะคะไม่ได้จบปริญญาเอกแต่ด้วยประสบการณ์ที่ว่าคุกคีอยู่กับคนป่วยตั้งแต่เรายังอายุน้อยๆแล้วพอเรามาป่วยเองเหมือนกับว่าเราเป็นหมอที่สอนตัวเอง
อืม อื
ทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะ
ม
present ตัวเองด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยให้คนอื่นฟังได้อย่างเต็มปากแต่เรื่องที่เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อผู้ใดไม่เจอผู้นั้นจะไม่เชื่อนะคะเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้าว่าวันหนึ่งวันใดคุณเจอ
อืม
แล้วขอให้คิดถึง G Arvee ที่ประสบการณ์จริงจากที่เคยเป็นเนี่ยอยากให้สัมผัสดูค่ะ
ค่ะ
อยากให้สัมผัสค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะสิ่งที่พี่รุ่งมาแบ่งปันก็ถือว่าเป็นวิทยาทานสำหรับทุกๆท่านค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้